กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel นะครับ
After eons of tyranny, the demon god Adyr was finally overthrown by humanity,
วันนี้ผมจะพา เพื่อนๆมาเล่นเกมใหม่เกมหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งในตระกูลโซนะครับ
though fear of his terrible power endured.
เกมนี้มีชื่อว่า The Lords of Fallen ครับ อ่ะ คราว นี้มาดูกันที่เนื้อเรื่องนะครับ
And so was formed the Hallowed Sentinels,
เขาบอกว่าอ่าในสมัย
our duty being to stand vigil for signs of his return.
ครั้งหนึ่งนะครับ ที่อาเดียได้ถูกจองจำไว้ที่เสาห้าต้นตรงนี้นะครับ
Even exile to another realm could not silence the fallen god forever.
เห็นไหมฮะเสา แสงสีทองนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับ อาเดียก็ได้พยายามที่จะ
And in time, Adyr's malignant influence pervaded the world once more.
หลุดจากการจองจำนะครับนี่ ฮะ เขาก็พยายามทำบางสิ่งบางอย่าง ไม่รู้ว่าตัวเขาทำเองหรือใครเป็นคนทำให้นะฮะ
In his hunger for vengeance, Adyr orchestrated the return of his demonic army.
แล้วก็ ทำให้เสาที่ จองจำนะครับ มีการผิดเพี้ยนเป็นเสา
Light was swallowed by shadow,
สีแดงครับ แล้วก็ทำให้พวก
and with it,
อสุรกายพวกปีศาจฟื้นคืนชีพขึ้นมาครับ
hope. A new, grim champion arises,
และตอนนี้ครับ คนหนึ่งที่จะพยายามที่ จะหยุดการ
the Dark Crusader.
กลับมาของอาเดียนะครับ ก็คือ Dark Crusader คนนี้ครับมาพร้อมกับ
And perhaps it will indeed come to pass
ตะเกียง เจ้าพายุที่พร้อมจะพาเข้าสู่โลกแห่งความตายได้ครับ
that only they who shun the light in order to fight the darkness
นี่ครับ แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนี่สิครับ
possess the power to defy a god.
นี่ฮะ ใน ระหว่างที่เขากำลังเดินทางไปที่เสาหนึ่งต้นอยู่นะครับ ก็มีอสุรกายตัวหนึ่งนะครับ มาพร้อมกับนี่ฮะ เป็นคล้ายๆกับหมาสามหัวแต่มีปีกนะครับแหม แล้วก็นี่ครับ Dark Crusader ของเราก็ได้ต่อกรกับอสุรกายตัวนั้นครับ อสุรกายตัวนี้มาเพื่อตามล่าตะเกียงเจ้าพายุอันนี้ครับ นี่ฮะ และทั้งสองก็ได้ต่อสู้กันนะครับ อสุรกายตัวนี้โอ้โหแข็งแกร่งมากครับ ทำให้ Dark Crusader ของเราจะต้องทำการดึงวิญญาณของอสุรกายออกมานะครับ แต่ มันทำให้ Dark Crusader ตกใจมากครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะดึงวิญญาณของอสุรกายตัวนี้ออกมาได้นะ แน่นอนนะครับว่าสำหรับ monster ทั่วไปสามารถที่จะดึงวิญญาณออกมาได้ แต่ถ้าเป็น monster ระดับ raid boss พวกนี้ครับ มันก็ไม่สามารถดึงพลังออกมาได้ครับ ตอนนี้ Dark Crusader สิ้นท่าครับ แต่แค่นั้นยังไม่พอครับ ความพิเศษของตะเกียงก็คือสามารถนำพาร่างวิญญาณเข้าสู่โลกของคนตายครับ และนี่ครับ เมื่อเข้ามาสู่โลกของคนตายครับ แน่นอนว่าจะต้องเจอกับวิญญาณอสุรกายที่อยู่บริเวณตรงนี้ครับ ซึ่ง Dark Crusader จำเป็นที่จะต้องฝ่าวงล้อมพวกนี้ออกไปให้ได้ครับ เผื่อว่าใครเล่นแล้วอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าอะไรคืออะไรเนาะ ผมจะเล่าเป็นเรื่องราวให้ฟังตามฉากแล้วกันนะครับ ก็อาจจะไม่ครบถ้วนซะทั้งหมดนะครับ แต่ก็น่าจะทำให้เพื่อนๆพอที่จะเข้าใจเนื้อเรื่องได้บ้างเนาะ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Dark Crusader ที่ได้เข้าสู่โลกแห่งคนตายครับ ก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณตรงนี้ครับ พยายามหนีจากการถูกตามล่านะครับ ตอนนี้สิ่งที่มีค่าก็คือตะเกียงเจ้าพายุอันนี้ครับ ซึ่ง Dark Crusader ก็รู้ว่าเจ้าอสุรกายตัวเมื่อสักครู่กำลังตามล่าตามหาตะเกียงอยู่เช่นกันครับ เพราะฉะนั้นเขาถึงคิดแผนการ
Horus, forgive me,
บางอย่างไว้ได้ ครับ
but steer this weapon of deliverance to a worthier servant than I.
ใช่ครับ เขาโยนตะเกียงเจ้าพายุทิ้งไว้ให้ใครบางคนที่พอที่จะนำไปใช้งานได้ต่อครับ เพราะเขารู้ตัวดีนะครับว่าเขาอาจจะไม่รอดจากการ ตามล่าครั้งนี้ครับ นี่ครับ monster มาแล้วครับ แต่เจ้านายของมันเฮือ นี่ครับ
You never possessed the metal for this, Crusader.
อืม แก จบลงแค่นี้ละ เฮือ แม่ ตอนนี้นะครับตะเกียงเจ้าพายุอันนี้ครับ ก็ได้ลุกโชนอีกครั้งหนึ่งครับรอใครบางคนมาเก็บมันไปนะฮะ หลังจากจบ cutscene นะครับเราก็จะถูกนำพาเข้าสู่หน้าต่างการสร้างตัวละครครับและนี่ก็คืออาชีพทั้งหมด เก้า อาชีพนะครับอาชีพแรก Hollow Knight นะครับก็เป็นอาชีพที่มีค่า Endurance หรือค่าแบกอุปกรณ์ เยอะสุดนะครับ สิบห้า เนาะอันต่อมาครับจะเป็น Ardilek Warwolf นะครับอันนี้ก็จะเป็นสายโจมตี Strength เนาะอันต่อมาเป็น Partisan นะครับอันนี้น่าจะเป็นสายสมดุลนะครับพยายามดูจากค่า stat นะฮะคือผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะฮะแต่จะพูดคร่าวๆนะครับ อันต่อมาครับเป็น Mondstadt Infantry นะครับอันนี้ ค่า เอ จี คือค่าความคล่องตัวก็ค่อนข้างสูงแล้วก็ใช้อาวุธเป็นหอกนะฮะ อาชีพต่อมาครับ Black Feather Ranger นะครับอันนี้ก็ ค่า เอ จี ก็สูงนะครับใช้ขวานกับโล่เป็นอาวุธด้วยนะ อันต่อมาครับเป็น X-Light Stalker นะครับอันนี้น่าจะเป็นสายโจรใช้มีดคู่นะครับ เอ จี สูงเลยทีเดียวนะครับสิบหกนะครับค่าความคล่องตัวนั่นเองเนาะ อันต่อมาครับเป็น Orient Preacher นะครับอันนี้จะเป็นสายศรัทธานะครับ Radiant ก็คือค่าบารมีค่าพลังความศรัทธาอะไรประมาณนี้เนาะ อันต่อมาครับเป็น Fiery Cultist นะครับอันนี้จะเป็นสาย Inferno หรือจอมเวทไฟนั่นเองครับ อ่าส่วนตัวสุดท้ายครับอันนี้จะเป็น <laughs> Condemn นะครับเป็น คนจรหรือนักโทษอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆจะเลือกอาชีพอะไรแต่เมื่อสักครู่ผมสนใจอาชีพนี้ครับ X-Light Stalker นะครับก็นี่คือตัวละครที่ผมได้สร้างนะครับแน่นอนว่าเวลาการสร้างหน้าต่างตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะกินเวลานะผมก็เลยขอตัดออกมาให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับนี่จะเป็นอาวุธแล้วก็เป็นชุดของเขานะครับเห็นไหมค่าพลัง สิบหก ตรงนี้ครับ Agility นะครับก็เป็นค่าความคล่องตัวหรือคล้ายๆค่าความชำนาญนั่นเองฮะ อ่าถ้าตกแต่งจนเป็นที่พอใจแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถตั้งชื่อตัวละครต่อได้เลยครับ นี่ครับ สายมีดสั้นคู่นะ มันก็นึกถึงตอนสมัยถือมีดสั้นคู่เรดูเวียใช่ไหมฮะ เออ นี่ครับ หลังจากนั้นก็เข้าสู่เกมครับ และก็เนื้อหาตรงนี้นะครับ
Lo, the latest receiver of disgrace.
ก็ผู้ชายคนนี้นะครับที่ใส่ หมวกคล้ายๆกับปรมาจารย์คาถาเซโลวิสอย่างนี้นะครับ
Great potential dwells within you, doubtless,
เขาเป็น คนที่เก็บตะเกียงจาก Dark Crusader ได้ครับ
for you to be chosen thusly.
และตอนนี้ ครับ
And so does Orius' wisdom guide my hand in the bestowment of this subsequent boon.
เขากำลังพูดอยู่กับ เรานะ นี่ ตาปิดนี่คือตาเรานะ เออ ก็เราเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้นะ
Your flesh has been made sacrosanct with the mark
ร่างกายของเจ้ามีตราประทับศักดิ์สิทธิ์ของ
of the Dark Crusaders.
Dark Crusader
Prove yourself worthy of this gift.
พิสูจน์ตัวของ เจ้า ซะ
Seek me in the bowels of the bridge.
แล้วไปเจอข้าได้ที่สถานที่แห่งหนึ่ง
Our work is of the greatest import.
อืม เขาก็บอกว่าให้เราออกเดินทางไปนะครับ แล้วก็ไปเจอเขาได้ที่ที่แห่งหนึ่งนะครับ แหม ตอนนี้นะครับก็จะเริ่มเข้าสู่ตัวเกมแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นสถานที่ที่เราได้ฟื้นขึ้นมาเมื่อสักครู่เนาะ มาดูกันครับ ดูฉากดูภาพนะ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่ นี่ครับพ่อหนุ่ม X Light Stalker ของเรานะครับ มีดสั้นคู่นะฮะ มาดูกันนะครับว่าการเล่นจะคล้ายๆกับเกมในตระกูลโซหรือเปล่านะ Defil Sepulchre นะฮะ อ่านผิดขออภัยนะ ชื่อมันแปลกๆนะ การบังคับก็เหมือนกันนะครับ ใช้ปุ่มอนาล็อกในการเดินไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ปุ่มอนาล็อกด้านขวาเอาไว้เพนกล้องนะครับ นี่ฮะ นี่ การโจมตีให้กดปุ่ม อาร์ บี นะครับ เป็นการโจมตีเบา แล้วก็โจมตีหนักจะเป็น อาร์ ที นะครับ จะเป็นปุ่มด้านหลังเนาะ นี่ฮะ ก็กดล็อกเป้านะ อือหือ กดโจมตีหนักช้าไปนะ อ๋อ จะมีเป็นคล้ายๆโซวิ่งเข้าตัวด้วยนะครับ นี่ เดินทางต่อมาด้านหน้าครับ นู่นฝั่งนู้นจะเป็นน้ำแล้วก็จะมีไอเทมวางอยู่นะฮะ ลงน้ำมันก็วิ่งไม่ได้เนาะ กด A เพื่อเก็บไอเทมครับ อ่ะ ไปกันต่อฮะ เออ มันก็น่าเล่นดีนะ มันมีความรู้สึกเหมือนคล้ายๆกับ Elden Ring อะไรประมาณนั้นจริงๆนะ กดล็อกเป้านะฮะ กดเลื่อนเพื่อที่จะเปลี่ยนเป้าหมาย อันนี้ครับ อืม โอเค เปลี่ยนเป้าหมายนะ อันนี้ก็เหมือนกับ Elden Ring ฮะ อ่า สู้ได้นะ โจมตีไวพอประมาณเลยนะครับ เออ อ่ะ ไปไหนต่อครับ ทางนี้มีไอเทมครับ แต่ไปไม่ได้เนาะ น่าจะเป็นเส้นทางนี้ฮะ When you moving forward press L S to spin นะครับ เร่งความเร็วครับ ให้กดปุ่มจอยอนาล็อกด้านซ้ายค้างไว้ฮะ อืม โจมตีฮะ ด้านหน้ามีหลุมครับ ให้กด วิ่งไปด้านหน้าแล้วก็กดปุ่ม A เพื่อกระโดดครับ ฮึบ นี่ เกมนี้กระโดดได้นะ อันนี้คืออะไรเอ่ย กด B คือการ โยกหลบหนึ่งครั้งนะครับ แต่เกิด B สองทีจะเป็นการกลิ้งหลบนะฮะ กดหนึ่งครั้ง อืม นี่ครับ หลบไปเรื่อยๆนะ ล็อกเป้าด้วยครับ ล็อกเป้า แล้วก็โจมตีฮะ เออ ก็ระบบมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะฮะ ตรงนี้มีไอเทมวางอยู่ครับ กด สามขีดตรงนี้เพื่อเปลี่ยนไอเทม ไอเทมที่ถูกเซตไว้จะอยู่ตรงปุ่ม A อ๋อ นี่ฮะ คือเกมนี้มันสามารถสลับการจับดาบแบบ สองมือ จับดาบแบบ อย่างละข้างสลับทำคอมโบกันได้นะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นมีดปาเนาะ จะเป็น นี่ การโจมตีระยะไกลนะ range combat กดปุ่มด้านบนแล้วก็เลือก นี่ ให้กดปุ่ม แอล ที เพื่อใช้ ใช้งานมือ เอ่อ มือที่ถืออาวุธนะ แล้วก็กดปุ่ม อาร์ บี เพื่อที่จะยิงลูกดอก ยังไงวะ อ่ะ ลองดู อ่ะ โอเค อันนี้เป็นมือละ อ่ะ อันนี้ตะเกียง แอล ที จะเป็น อ่า กดตะเกียงนะครับ ซึ่ง อืม อันนี้เอาไว้กระชากวิญญาณใช่ไหม นี่ พอวิญญาณเข้ามาแล้วก็เราโจมตีที่วิญญาณนะครับ มันจะทำให้ ร่างจริง อ่า ได้รับค่าความเสียหายมากกว่าเดิมนะ ด้านบนมีไอเทมนะครับ เนี่ย ก็ เปลี่ยนจากตะเกียงเป็นมือครับ นี่ครับ กดลูกศร ด้านบน ล็อกเป้า แล้วก็กด อาร์ บี เคลี้ยง อ่า อย่างนี้ฮะ เก็บไอเทมครับ Wooden Cross นะครับ เป็นไอเทม นี่คือเส้นทางที่เราจะไปต่อนะครับ จะเป็นประตูบานใหญ่อยู่ด้านหน้าเนาะ ให้กดใช้ตะเกียงดูครับ เพื่อหาเส้นทางไปนะ นี่ เราเปิดตะเกียงเราก็สามารถที่จะเดินผ่านเส้นทางตรงนี้ได้ครับ เนี่ย อืม ก็แรกๆลองค่อยๆดูก่อนนะครับ อืม โจมตีก็ยังคงเหมือนกับทาง Elden Ring เนาะ เพราะว่าจะต้องอ้างอิงกับค่า Stamina นะฮะ นี่ครับเป็นการใช้คอมโบดาบมือข้างเดียว ดาบถือสองมือหรือจะเปลี่ยนอาวุธนะครับ ก็อาจจะต้องไปฝึกกันให้ชินนะครับ ใครที่ชอบแบกอาวุธหลายๆชิ้นนะ ให้กดตัว Y เป็นการสลับนะ อะไรของมันวะ <laughs> เออ งงๆนะ นี่ครับ พอเราตายนะครับ ร่างกายเราจะถูกนำพาเข้าสู่โลกแห่งวิญญาณครับ เปรียบเสมือนกับตอนที่เราถือตะเกียงเมื่อสักครู่ฮะ อ่า นี่ครับ นี่ครับ ก็เป็นการใช้งานอาวุธคอมโบที่หลากหลายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นี่นะครับ Sanguinarix คือเป็น อ๋อ เป็นเหมือนเป็นยาใช่ไหมครับ เป็นยาเลือดเนาะ แล้วก็จุดนี้นะครับ เป็นการสลับออกจากโลกแห่งคนตายเข้าสู่โลกแห่งคนเป็นครับ เกมนี้ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในโลกแห่งคนเป็นแล้วเราบังเอิญตายนะครับ เราก็จะมีอีกหนึ่งชีวิตนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในโลกของคนตายอยู่แล้ว แล้วเราบังเอิญตายนะครับ ก็จะตายเลยกลับไปจุดพรนะครับ อ่ะ จุดนี้จะไปยังไงครับ ให้เปิดตะเกียงดูครับ เราจะเห็นว่ามันมีเส้นทางไปต่อครับ นี่ครับ อืม เพราะฉะนั้นเข้าสู่โลกแห่งคนตายครับ เส้นทางก็จะเปิดออกฮะ นี่ครับ เออ อ่ะ มีไอเทมวางอยู่ครับ ด้านล่างนั้นคืออะไรฮะ ใช้ตะเกียงส่องไปแล้วก็ให้ทำการดึงวิญญาณครับ นี่ อืม ก็เรียกว่าเป็นการโซเฟรนะฮะ เป็นการดึงวิญญาณนะครับ ก็ระบบมันเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ เราจะสามารถดึงวิญญาณได้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้ตะเกียงเนาะ ซึ่งในการดึงวิญญาณออกมานะครับ มันจะทำให้เราโจมตีได้แรงยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องโจมตีที่วิญญาณนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการ soul flaying enemy นะครับ ก็คือการดึงวิญญาณออกมานะฮะ ในกรณีที่มันหันหลังแบบนี้อาจจะดึงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าให้กดปุ่ม แอล ที แล้วก็ให้กดปุ่ม อาร์ ที to soul flay นะครับ แต่ถ้าเลือดเหลือเต็มหลอดให้กด อาร์ บี อาร์ บี นี่คือการ การจี่มันใช่ไหมฮะ เดี๋ยวลองดูสักครู่นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ งงงๆนะฮะ อืม เอาเข้าไป อ่ะ ลอง ก็ดึงไม่ได้ น่าจะเป็นอันนี้ฮะ นี่พอจีมันมันจะรู้สึกตัวครับ โอเค แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะดึงวิญญาณได้ไหมฮะ หวดมันเลยแล้วกันนะฮะ เงเงงะงะไปตามเรื่องตามราวนะครับ คือมันไม่ได้ มันไม่ได้บอกเนื้อเรื่องให้เข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นเกมแนว soul มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ค่อยๆเรียนรู้ไปฮะ เทปแรกๆนี้จะยังงงๆกันอยู่นะฮะ ตรงนี้มีผีเสื้อคืออะไรครับ อ๋อ อันนี้ต้องโซเฟครับ ดึงวิญญาณออกมาครับ นี่ เส้นทางก็จะเปิดต่อครับ แล้วก็การโซเฟยิงนะครับ ก็เป็นการสะสมวิญญาณตรงนี้ก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำอะไรนะ ซิฟโฟนิ่ง อืม เอาไว้ชาร์จพลังยิงหรืออะไรก็ไม่รู้นะนี่ฮะ มันจะเป็นกลมๆอย่างนี้ครับ ก็ใช้วิธีการส่องตะเกียงแล้วก็จี่ใส่ครับ นี่ครับ มันก็จะทำให้อ่ากลมๆนี้แตก แล้วก็ค่าเกจพลังที่อยู่เป็นลูกไฟวิญญาณด้านบนนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะเต็มขึ้นมานะครับ อืม ไปกันต่อครับ ตรงนี้มีหนึ่งอันนะ จีมันซะ นี่ อันนี้ก็ด้วย อันนั้นไกลไปนะ มี monster อยู่ อ่า นี่เราจีมันมันก็จะรู้สึกตัวนะครับ อ่า เกจพลังสีแดงกับสีขาวเนาะ ถ้าเรา อ่า บล็อกการโจมตีหรือเราใช้พลังโซเฟรไปนะครับ ก็สีขาวมันจะขึ้น เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้มันกลับมาเป็นสีแดงได้นั้นคือเราจะต้องตี monster บริเวณนั้นครับ ตรงนี้ก็มีโอ เนี่ยสองตัว เก็บมันก่อนนะ โอเค ด้านบนเป็นอะไรครับนั่น ดึง นี่ ไอเทมร่วงลงมาด้านล่างฮะ ไปต่อครับ นี่ตรงนี้ ตรงนี้มีลูกบอลกลมๆนะครับ เราต้องจี่นะ ผมก็ไม่รู้ว่าจี่ไปทำไมนะ ตอนนี้ก็จี่ไว้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> ด้านล่างนะครับ อันนี้จะเป็นการ plank attack ครับ ไหนล่ะ monster นู่น อยู่ตั้งไกล โดดลงไปจะตายไหมก่อน <laughs> สูงเกิน เอ่อ มันก็ยืนนิ่งๆนะ ลงไปเลยดีกว่า อืม นี่มาแล้วสองตัว อืม อืม ทางตัน อืม คือมันประมาณเหมือนสอนเฉยๆครับว่าใช้งานอะไรแบบไหนเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ทุกๆท่านก็น่าจะได้เจอนะครับ นี่ ด้านบนมี monster ไหมเอ่ย นี่ ก็ภาพในเกมก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่มันมีบางจุดที่ อ่า ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆดวงตานะครับ ที่มันกระพริบอยู่ด้านขวานี่ครับ เห็นไหมฮะ ถ้าดวงตานี้เกจมันเต็มขึ้นมานั้นก็หมายความว่า monster มันจะบุกเข้ามาหาเราเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นสถานะที่จะอยู่ในโลกของคนตายเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆกลับไปโลกของคนเป็นนะครับ ดวงตานี้ก็จะหายไปนะ ใครอยากที่จะมาฟาร์ม rune เอ้ย ฟาร์ม soul ก็น่าจะอยู่ในโลกแห่งคนตายก็น่าจะได้เยอะนะครับ อ่า ตรงนี้มีทางให้ขึ้นไปต่อครับ อืม ด้านขวา นี่ ตรงนี้ต้องโซเฟรครับ ดึงมาฮะ ฟับ นี่ อ๋อ มันก็จะล็อกกับประตูนะครับ เมื่อสักครู่ที่เราไม่สามารถที่จะผ่าออกไปได้เนาะ อ่า ตอนนี้ประตูก็ผนึกได้คลายออกแล้วนะครับ ด้านล่างนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องลงไปครับ อะไรวะ อืม ไม่ใช่ทางนี้นะ ตกใจอะ <laughs> อ่า นั่นมีเป็นไอเทมตรงนี้ครับ ที่จะทำให้เรากลับไปสู่โลกของคนเป็นครับ ปุ่ม นี่ครับ อ่า โลกของคนเป็นประตูก็เปิดออกเนาะ คือสัญลักษณ์พวกนี้มันจะขึ้นอยู่กับพวกผีเสื้อที่บินอยู่อย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอนี่ก็ลองใช้ตะเกียงสำรวจดูว่ามันคืออะไรนะ ตรงนี้ก็บอกให้ถีบนะครับ กด แอล บี กับ อาร์ บี พร้อมกัน แต่ผมเผลอไปฟันมันแล้วอะ <laughs> อ่ะ ประตูเส้นทางที่จะออกไปตรงนี้ครับ กด A เพื่อเปิดประตูฮะ Abandon Red Corpse นะครับ ศพสีแดงนะ ตรงนี้มีผีเสื้อครับ อ๋อ ตรงนี้จะเป็น Activate นะครับ เป็น Waste Type of Ranic นะครับ ก็เป็นคล้ายๆเหมือนจุดพรนั่นเองครับ ก็เราสามารถกด rest หรือพักผ่อนได้นะ การกดพักผ่อนก็หมายความว่าเราจะ reset ขวดยาเลือดนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามนะครับ ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับไม้กางเขนเนาะ แล้วก็กด up level ตัวละครตรงนี้ก็ได้เช่นกันครับ เออ มีอะไรบ้างฮะ Strength ค่าความแข็งแกร่งนะครับ อืม เอจิ ตรงนี้ก็เพิ่มค่าความโจมตีของสายมีดครับ Endurance ค่าความคงทนนะครับ เพิ่มพลังป้องกันต่างๆ Stamina แล้วก็การแบกน้ำหนักเนาะ Vitality นะครับ ก็เป็นเพิ่มในค่าของค่าเลือดนะครับ แล้วก็ค่าพลังป้องกันนะครับ Radiance นะครับ ก็คือค่าความศรัทธาบารมีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเวทสายสีทองนะ แล้วก็ Inferno ก็เป็นเวทไฟนะครับ ก็อาชีพของเราเราจำเป็นที่จะต้องอ่าเลือกพวกอาจิอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าเลือดเราค่อนข้างที่จะน้อย ผมก็เลยอ่าเลือกเป็น Vitality ไว้ก่อนดีกว่าครับ อ่ะ อ่า เพราะว่าเราโจมตีเร็วอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยว อ่า เราต้องอุดช่องโหว่ก่อนนั่นก็คือค่าเลือดของเราครับ ไปต่อครับ มีไอเทมให้เก็บครับ นี่เป็นอะไรฮะ เป็นแผนที่ด้วย ลงมาด้านล่างครับ อืม ไม่ค่อยน่าไว้วางใจนะ สามารถกดเดินได้ด้วยนะครับ ดันจอยอนาล็อกไปด้านหน้าเบาๆนะครับ แล้วก็นี้เขาสอนวิธีการบล็อกนะครับ ให้กดปุ่ม แอล บี ค้างไว้นะ แล้วก็การ parry ก็คือกด แอล บี ให้พร้อมจังหวะที่ คู่ต่อสู้ฟาดอาวุธลงมานะครับ อ่ะ เรามาดูการบล็อกก่อนนะครับ แอล บี ค้างครับ อืม พอเรากด แอล บี นะฮะ เห็นไหมฮะ เลือดเรา ลดลงก็จริง แต่ว่าค่าไอ้ที่เป็นสีขาวยังคงอยู่นะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะให้ค่าสีขาวฟื้นนั่นก็คือเราต้องฟัน monster ครับ เนี่ย อืม แต่ถ้าเกิดว่าโดนหวดเนี่ย เลือดหายไปเลยนะ อ่า อย่าลืมเติมยาเลือดครับ กดปุ่ม X นะครับ นี่ monster มันก็ buff ตัวมันเองได้ด้วยนะ เออ นี่ครับ สีขาวขึ้นมานะ อืม เราบล็อกนะครับ ถ้าเกิดเราหวดกลับค่าสีขาวก็จะฟื้นกลับมาเป็นสีแดงแทนนะ อืม ยังคงไม่กล้า parry นะผม <laughs> บล็อกนี่ก็เต็มกลืนแล้วนะ อื้อหือหลบออกมาครับ โจมตีหนักฮะ ไม่รู้ไกด์มันขึ้นอะไรมาเยอะเลยนะ <laughs> ไม่ทันแล้วนะ parry นี่ไง parry ได้หนึ่งครั้ง อืม โอ้โห เดี๋ยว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  อืม วิดไปนะ เติมเลือดครับ อืม อืม เฮือโดนขวาจับแล้วเว้ย เฮ้ย อืม ดีนะฮะ ยังไม่ตาย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยาเลื่อนหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ชนะมันได้แล้วเนาะ นี่ ตอนนี้ก็มีอะไรเกิดขึ้นบนท้องฟ้าครับ จำได้ไหมครับ อสุรกายตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นอสุรกายที่ได้ มาฆ่า Dark Crusader ตอนต้นเกมครับ และตอนนี้มันเจอแล้วนะครับว่าเราถือตะเกียงเจ้าพายุอยู่ครับ
Give me that lamp.
เอาตะเกียงนั้นมาให้ข้าซะดีๆ นี่ มันจะมาขโมยตะเกียงจากเรานะ และแน่นอนว่ายังไงเราก็สู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตามเนื้อเรื่องแล้วเราจะต้องพลาดท่าแพ้มันครับ เห็นไหมฮะ มันเป็นบอสระดับไหนครับเนี่ย โอ้โหพ่นไฟได้ด้วยนะ เหมือนซากปรักหักพังมังกรที่มอดไหม้เลยนะ อือหือ เนี่ย ตายหนึ่งครั้งครับ นั่นดันมาโผล่ในโลกแห่งคนตายครับ ยังไงเราก็ต้องตายนะครับ อืม คือมันเป็นตามเนื้อเรื่องเนาะ มามามารีบๆจบซะ เรียบร้อยนะ ตอนนี้เราก็ตายแล้วครับ มันก็มาเอาตะเกียงเราไปแล้วนะครับ แต่ในระหว่างนั้นเองก็มีบุรุษผู้หนึ่งโผล่มาครับ เจ้าเป็นใครนะ แน่นอนว่าบุรุษผู้นี้สามารถชนะเจ้าอสุรกายนั้นได้นะครับ แล้วก็ชิงตะเกียงกลับมาครับ หลังจากที่บุรุษผู้นั้นชนะเจ้าอสุรกายตนนั้นได้นะครับ ก็ได้มอบตะเกียงกลับมาให้เราครับ แล้วเราก็จะวิ่งกลับไปจุดเดิมครับ สำหรับเทปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เป็นอันว่าเอาเป็นไกด์ให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับช่วงเริ่มเกมเนาะ ใครอยากจะเล่นก็ซื้อหามาเล่นกันได้นะครับ ใน stream ก็มีลงไว้นะครับ และนี่เป็นวิธีการเก็บ soul หรือ Vigor กลับคืนมานะครับ อ่ะ ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันสำหรับเทปต่อไปครับ สวัสดีครับ